นาฬิกา Rolex ไซส์ไหนที่น่าลงทุน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังมองหานาฬิกา Rolex หรือกำลังจะซื้อนาฬิกา Rolex นะฮะ เรามาดูในรายละเอียดของวิดีโอตอนนี้ สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano นะครับ ก่อนอื่นที่คุณจะไปดูรายละเอียดของนาฬิกานั้นเชิญชวนนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้กับวิดีโอตอนนี้ก่อนได้เลยนะครับ ไปดูกันเลยว่านาฬิกา Rolex ไซส์ไหนครับที่คุณควรจะซื้อ เราแบ่งแยกกันก่อนนะครับว่าแบรนด์ของ Rolex เนี่ยมีการทำรายละเอียดของขนาดเยอะมากเลยนะครับ เท่าที่ผมนับได้เนี่ยเป็น 10 ไซส์เลยนะฮะ เริ่มตั้งแต่ 25 มิล 26 28 31 34 36 39 40 41 42 43 และ 44 12 ไซส์เยอะมากเลยนะครับ เราเลยงงนะว่านาฬิกาเนี่ยถ้าเราจะซื้อเนี่ยขนาดข้อมือของเราเนี่ยมันจะเหมาะกับไซส์ไหนกันแน่นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าแบรนด์ของ Rolex เนี่ยเป็นแบรนด์เดียวนะครับที่ทำนาฬิกาเนี่ยออกมาวาไรตี้สุดๆ แต่ว่าหน้าตาเหมือนกันหมดเกือบจะทุกรุ่นเลยนะครับ เขาจะไม่นิยมเปลี่ยนแบบแต่ว่าเพิ่มโมเดลแค่นั้นเองนะครับ แบ่งแยกออกเป็น 2 ประเภทนะครับ 2 ประเภทนั้นเราจะรู้ได้อย่างไร คือเป็นประเภทพวกนาฬิกา casual และก็สปอร์ต ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีขนาดข้อมือเล็ก เราก็จะต้องจำแนกขนาดของข้อมือเป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีก่อนนะครับ เหตุผลที่เราจะมาดูกันวันนี้มีทั้งหมดคือเรื่องราคาที่เมื่อกี้ผมพูดนะครับ เรื่องราคาเป็นตัวกำหนดหลักเลยนะครับ ถ้าคุณซื้อนาฬิกาเล็กเกินไปแบบที่สมัยนิยมนี้ไม่นิยมคุณจะขายมันได้ยาก แต่นาฬิกา Rolex นั้นเป็นนาฬิกาแบรนด์เดียวนะครับที่มันผูกกับคำว่าดอลลาร์ได้นะครับ ถ้าคุณใส่นาฬิกาไปในต่างประเทศนะฮะ คุณสามารถถอดและขายก็ได้ง่ายด้วยเช่นกันนะครับ แต่มันมีหลายแบรนด์นะฮะ แต่ Rolex นั้นคือทำได้ง่ายที่สุด ทีนี้แหละ ถ้าคุณจะรู้ว่านาฬิกาเรือนหนึ่งมันจะเหมาะสมมากแค่ไหน คุณก็จะต้องดูทั้งหมด 4 อย่าง ความสวยงาม ราคา ความเหมาะสม และก็ความนิยมนะครับ แต่ไปพูดถึงเรื่องราคาก่อนดีกว่า เพราะว่านาฬิกา Rolex นั้นยังไงก็ตามนะครับ คนจะหูผึ่งแน่ ถ้าคุณเจอนาฬิกาบางรุ่นแล้วราคามันแสนถูกนะครับ ถูกแบบไหน ถูกแบบประเภทที่ใกล้กับราคาหน้าช็อปรู้กันอยู่แล้วนะครับในวิดีโอหลายตอนที่ผมพูดว่าคุณต้องต่อคิวในการซื้อ ไม่ว่าคุณจะไปที่ Authorized Dealer ที่ไหนก็ตามนะครับคุณจะต้องต่อคิวนะครับแต่ถ้าคิวของคุณอยู่ในตำแหน่งที่เกินร้อยล่ะอย่าฝันเลยครับว่าปีนี้จะได้เพราะว่ามันจะหมดปีแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนาฬิกาที่เป็นยอดนิยมคุณจะต้องหามันให้เจอคือประเภทพวกสปอร์ตนะครับสปอร์ตเป็นนาฬิกาประเภทที่คนนิยมแทบทุกรุ่นนะครับและอีกประเภทหนึ่งล่ะ casual ไงครับประเภทพวก casual คือ Oyster Datejust นะครับ Oyster Date และ Oyster Perpetual Day Date และแถมอีกอันหนึ่งคือประเภท Oyster Perpetual ที่ไม่มีวันที่นั่นเองนะครับและอีกฟากหนึ่งของประเภทนาฬิกาสปอร์ตก็คือ Daytona นะครับ GMT Submarine Explorer Yacht Master 1 Yacht Master 2 และตามด้วยประเภทพวกแปลกๆคือประเภท Milgauss หรือ Chronograph ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับในนาฬิกาเหล่านี้แหละครับมันอยู่ในไซส์ 40 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับซึ่งเป็นไซส์ที่นิยมนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราดูประเภทพวกนาฬิกาสปอร์ตนะครับก็มีไซส์เล็กติดมาด้วยเช่นกันเช่นรุ่น Yacht Master ยกตัวอย่างคือไซส์กลางของเขาคือ 40 มิลลิเมตรครับและไซส์เล็กของเขาคือ 37 มิลลิเมตรนะครับแน่นอนละครับถ้าเราบอกว่า Yacht Master หาซื้อยากครับแต่จะต้องเป็นระบุตัวด้วยนะครับเช่นตัวที่เป็น Everose Gold เพราะฉะนั้นในเรื่องรายละเอียดของนาฬิกาสปอร์ตนะถือว่านิยมทั้งหมดนะครับสำหรับไซส์ที่คุณควรจะระวังหรือว่าไม่ควรซื้อนะครับคือไซส์ที่มีขนาดต่ำกว่า 36 ไล่ไปเลยครับตั้งแต่ 34 31 และ 28 ทำไมถึงพูดแบบนี้ครับถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณใส่ไซส์ใหญ่เกิน 36 จะเหมาะกว่านะครับและเราไปดูราคาของเขาด้วยนะครับว่าในท้องตลาดถ้าไซส์ที่ต่ำกว่า 36 นะครับจะเป็นไซส์ที่ราคาไม่ดีคุณสามารถซื้อนาฬิกาประเภทไซส์พวกนี้ในช็อปได้ราคาปกติหรือเรียกว่าบางรุ่นบางสีนั้นหาได้ยากแต่คุณก็ยังสามารถใช้วิชาอันนี้คุณลองมองหาดูนะครับถ้าสำหรับคนที่ไม่แคร์เรื่องของขนาดหรือไม่แคร์เรื่องของการขายหลังจากที่คุณใส่เบื่อนั่นเองนะครับถ้าคุณเข้าใจในเหตุผลหลักแบบนี้นะครับคุณจะเริ่มเข้าใจเองนะครับว่าปัจจุบันนี้เรานิยมนาฬิกาประเภท oversize คำว่า oversize นั้นใช้ได้กับนาฬิกาในทุกโมเดลนะครับแต่ที่ผมได้พูดว่านาฬิกาที่ต่ำกว่าไซส์ 36 ลงไปเนี่ยมันไม่ใช่ทุกตัวนะครับให้คุณลองไปดูนาฬิกาในรุ่นรุ่นหนึ่งครับที่มันดึงเงินในกระเป๋าเหล่าเซเลบหรือคนดังเนี่ยไปได้มากเลยนะครับคือตระกูล Oyster Perpetual นะครับเริ่มตั้งแต่ขนาด 41 39 36 พวกนี้นะครับเป็นไซส์ที่มีราคาแพงเกินตัวเช่นราคาออกจากช็อป 200,000 บาทก็จ่ายเลยครับ 400,000 แต่ถ้าคุณซื้อไซส์ขนาด 34 ลงมานะครับ คุณจะเจอราคาที่พอจะซื้อได้ และยิ่งเล็กราคาก็จะยิ่งถูกนะครับ เนื่องจากว่าคนต้องการใส่นาฬิกาที่เป็น oversize นะครับ มาตรฐานราคาและขนาดที่เหมาะสมที่สุดคือ 36 มิลลิเมตรนะครับ 36 มิลลิเมตรขึ้นไปนั้นคือไซส์ที่คนในยุคนี้เล่นกันนะครับ แต่ 36 มิลลิเมตรลงมา คือไซส์ที่ทุกวันนี้คุณสามารถหาซื้อในช็อปในท้องตลาดได้มากกว่านะครับ ราคาของเขาเลยขึ้นได้ยากนะครับ แต่มีแค่เงื่อนไขอยู่อย่างเดียวนะครับ ถ้าหน้าปัดนาฬิกาในบางรุ่นมีความแปลกหรือมันมีบุคลิกที่ชัดเจนนะครับ อย่างเช่น Oyster Perpetual ราคาก็ยังแพงอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเรามองถึงแบรนด์ของ Rolex นะครับ เราจะเริ่มเห็นว่าขนาดเล็กที่สุดที่เขาทำนะก็เลิกผลิตไปแล้วด้วยเช่นกัน คือไซส์ 25 26 นะครับ เล็กที่สุดในปัจจุบันนี้คือ 28 มิลลิเมตร และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหานาฬิกาสักเรือนหนึ่ง อย่าหาผิดไซส์นะครับ ให้ใช้คำว่า oversize ขึ้นไปก็จะโอเคมากกว่า แขนของคุณจะเล็กแค่ไหนก็ตามนะครับ แบรนด์ Rolex ทำออกมาให้คุณใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ในปัจจุบันนี้เนาะก็พบกันนะครับในวิดีโอตอนหน้า Lek Mano